สำหรับหอมบั่วเลยนะครับใครที่จะเอาส่งตลาดเพื่อผูกกับผักชีอะไรต่างๆต้นหอมเนาะก็คือหอมบั่วเลยแนะนำให้อายุที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับท่านสามารถที่จะถอนเลยครับตัวนี้คืออายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันครับเหมาะที่จะไปส่งตลาดนะครับแต่ถ้าทำพันธุ์ก็คือต้องสองเดือนสองเดือนคือมันจะแดงเนาะแต่ถ้า สี่สิบห้า วันน่ะ อ่ะเดี๋ยวผมถอนให้ดูครับผมนี่ฮะอันนี้คือประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับการถอนก็คือ ดึงออกเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวถอนกอนี้ให้ดูครับสดๆเลยครับเนี่ย คือถ้าเราส่งตลาดเนาะเราก็ต้องทำการเอาไปล้างนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ดูครับก็คือตัวเนี้ยมันยังไม่แดงมากครับผมถ้าเราไว้ทำพันธุ์สองเดือนอ่ะมันจะแดง นะครับบางคนบอกว่าหอมแดงคือมันไม่ใช่หอมแดงมันเป็นหอมบั่วเลยครับผมใช้ต้นในการขยายพันธุ์นะครับผมซื้อแล้วซื้อเลยนะครับผมซื้อไปปลูกแล้วซื้อเลยโลละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแบบโอนปลายทางเพิ่มยี่สิบบาทครับปลูกแล้วสามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดไม่ลงหัวนะครับผมถ้าเราส่งตลาดนะครับมาดูครับเดี๋ยวผมแบ่งให้ดูเนี่ย เวลาส่งตลาดเราก็ต้องทำการลอกเนี่ยกาบพวกนี้ออกเนี่ย แบบนี้ออกครับผมกาบพวกที่มัน อ่าแห้งๆนะครับเนี่ยแบบนี้ มันก็ขาวแบบนี้ครับผมสามารถที่จะไปผูกกับผักชีได้ครับผม อ่าเดี๋ยวดูต้นต่อไปนะครับ เนี่ยอย่างสองใบเนี้ยเราควรที่จะเอาออกนะครับ ลอกออก เนี่ยแบบนี้ครับผม เนี่ยเนี่ย สามารถที่จะมามัดกับผักชีได้เลยครับผมมาเดี๋ยวดูต้นต่อไป นะครับผมสามารถที่จะลอก นะครับมันก็ขาวเหมือนหอมแบ่งทั่วๆไปนะครับผม เนี่ย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะกอใหญ่หน่อยนะครับผม แล้วก็ นี่ไปเลยนะครับผมลอกนะครับปกติเราต้องล้างน้ำเนาะอันนี้ผมลอกให้ดูคร่าวๆนะครับแบบไม่ต้องล้างน้ำนะครับผม นี่ฮะแบบนี้เลย เนี่ย ครับสามารถไปมัดติดกับผักชีขายได้นะครับผมมันจะมีสีขาวๆแบบนี้เลยนะครับล้างก็สวยแจ่มแหลมเลยครับอันนี้คืออายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับผมถ้าทำพันธุ์ผมแนะนำให้สองเดือนครับปกติผมจะขายเป็นถอนพันธุ์เนาะตอนนี้ผมปลูกไปพื้นที่ประมาณสองไร่นะครับผมเพื่อที่จะขายเป็นต้นพันธุ์นะครับผมโลละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแบบโอนปลายทางผมยี่สิบบาทครับก็พร้อมส่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมนี้เป็นต้นไปใครที่สนใจก็ทักจองมาได้เลยครับผมก็ตอนนี้ก็รับจองแล้วครับผมอีกไม่กี่วันเราก็จะจัดส่งแล้วครับผมตอนนี้ก็คืออายุประมาณสี่สิบห้าวันนะครับอีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันอีกไม่เกินยี่สิบวันเราก็จะถอนแล้วตอนนี้ครับผมก็จะได้เวลาที่จะทำพันธุ์นั่นเองนะครับดูครับหอมสวยๆตอนนี้ปลูกง่ายครับปลูกอินทรีย์ได้อันนี้ผมไม่ได้ใช้พวกสารเคมีเลยนะเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีน้ำหมักปุ๋ยคอกมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็มีปุ๋ยปลานะครับผมเอามาหมักแล้วก็ทำการรดแค่นี้ครับมันสวยง่ายครับมันปลูกง่ายสุดแล้วครับหอมนี้ครับขอให้เจอแดดทั้งวันนะครับแนะนำให้ปลูกแบบเจอแดดทั้งวันนะครับเขาชอบที่แดดทั้งวัน ถ้าปลูกในร่มใบเขาจะหักใบไม่ตั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็สำคัญการปลูกคือก่อนที่เราจะปลูกนะครับสมมติท่านี้เป็นต้นพันธุ์นะครับแนะนำให้ตัดรากก่อนนะครับเพื่อเป็นการทำเสาให้เขาเนาะตัดรากประมาณนี้แล้วก็ตัดใบ เนี่ยตัดใบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการปลูกนะครับ ปลูกสมมุติว่าพื้นมือผมเป็นดินเนาะให้เอาลงไปแค่เนี่ยแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องลึกแค่นี้ แล้วก็ปกติเราจะเอาฟางคลุมก่อนนะครับ ฟางมันจะเป็นตัวประคองไว้นะครับ เนาะถ้าเราลงประมาณนี้มันจะแตกกอเป็นพุ่มสวย แต่ถ้าเราลงลึกนะครับ มันจะแตกกอไม่สวยเพราะมันมันโดนบีบไว้นะครับ ฉะนั้นก็คือแนะนำการปลูกไม่ยากนะครับผม นี่ฮะเอาให้ดูครับหอมที่อายุที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันสามารถส่งตลาดได้ก็แบบนี้แหละครับผมเนาะเป็นกำไรได้เลยนะครับผมว่าคือเราไม่ต้องไปซื้อบางคนที่ทักมาหาผมว่าเขาซื้อหอมแบ่ง ที่เป็นหัวมาทีเนี้ยพอเรามาปลูกบางบางหัวก็เน่านะครับ บางหัวก็ไม่เกิดนะครับ ก็เขาซื้อหอมแบ่งมาน่าจะโลร้อยสี่สิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาท มันก็ถูกก็จริงแต่บางหัวมันก็ ปลูกพอไม่เกิดปลูกไม่เกิดนะครับ แล้วพอถึงเวลาสองเดือนก็ต้องถอนออกไป แล้วก็ต้องไปซื้อใหม่นะครับ แต่หอมตัวเนี้ย คือถ้าเราทำพันธุ์นะครับ ถ้าเราจะขายเนาะเราก็แบ่งครึ่งหนึ่งไว้ขายครึ่งหนึ่งเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ เราสามารถที่จะเอาต้นมาทำพันธุ์ต่อโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยมันประหยัดครับซื้อแล้วทีเดียวครั้งเดียวจบเลย แต่ถ้าเราจะปลูกไว้ทำกับข้าวทำอาหารเราสามารถลอยเก็บไว้ได้นานครับ อยู่ได้เป็นปีนะครับ มันไม่ลงหัวมันอยู่ได้เป็นปีมันแตกกอไปเรื่อยๆขอแค่เราลอกกาบไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผมลอกกาบแล้วก็เอาไปทำกับข้าวไปได้เลยครับผมเนี่ย โอเคครับสนใจก็สอบถามมาได้เลยครับผม